คอลัมน์เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวโดยดังตฤณจากนิตยสารธรรมะใกล้ตัวฉบับที่สอง
ถาม ผู้หญิงที่เข้าวัดแต่งตัวไม่สำรวม อวดเนื้อหนังให้พระหวั่นไหว ต่อไปจะได้รับผลกรรมอย่างไร
ตอบ ขอบเขตของคำถามที่ว่าแต่งกายไม่สำรวมเข้าวัดนั้นอาจทำให้เพ่งโทษคับแคบต้องค่อยๆมองให้คลุมข้อเท็จจริงตามลำดับครับ โดยความเป็นเพศหญิง มีธรรมชาติดึงดูดใจหรือล่อตาอยู่ในตัวเองเดินเดินไปถ้าเป็นที่สนใจได้ก็ถือว่ามีรูปสมบัติอันพึงมีสมเพศของตน ถ้าวันไหนแต่งองค์ทรงเครื่องได้ถึงขนาดชายหญิงมองเหลียวหลังกันทั่วทุกหัวระแหง ก็จะยิ่งภาคภูมิเต็มอิ่ม ประมาณเดียวกับที่นักวิ่งเข้าเส้นชัยได้เป็นคนแรกทีเดียว ฉะนั้นผู้หญิงที่รูปร่างหน้าตาดีเกือบทุกคนจึงอดไม่ได้กับการอยากทดสอบเสน่ห์ของตน แล้วอะไรจะเป็นเครื่องทดสอบได้ดีไปกว่าผู้ประกาศตนว่าสละเรื่องทางเพศแล้วไม่สนใจเพศหญิงอีกแล้ว สมัยนี้พระทั่วไปไม่ใช่เครื่องทดสอบที่น่าท้าทายอะไรนัก เนื่องจากข่าวเช้าที่ประดังเข้าหูเข้าตาผ่านหน้าหนังสือพิมพ์แทบไม่เว้นแต่ละวัน ทำให้ผู้หญิงยุคใหม่มองพระไม่ต่างจากชายนุ่งกางเกงนอกวัดทั้งหลาย หากทำให้สนใจได้ยังไม่ถือว่าแน่อะไรนัก เท่าที่ทราบจากคำให้การของสาวๆส่วนใหญ่ จะรู้สึกสมเพศและนึกดูถูกพระที่ไม่สำรวมเพ่งเล็งตนด้วยสายตากรุ้มกริ่มตั้งแต่แรกเห็นยิ่งกว่าสมเพศและดูถูกผู้ชายทั่วไปมาก เนื่องจากใส่เครื่องแบบที่ควรจะมีสง่าราศีเยี่ยงภิกษุผู้อิ่มแล้ว แต่กลับทำตัวกระจอกไม่ต่างจากนักโทษที่หิวโซ แต่หากกลับเป็นตรงข้ามถ้าเป็นพระชื่อดังที่มีคนร่ำลือว่าเป็นผู้สงบ เป็นผู้สำรวม การทำให้ท่านสนใจได้นับว่าน่าภูมิใจเป็นพิเศษ ระดับความอยากให้สนใจก็ต่างๆกันไปตามพื้นความคิดความอ่านของผู้หญิงแต่ละคน เท่าที่ได้ทราบจากปากของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งตั้งใจสละโลกและเข้าประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่ เธอยอมรับว่ารู้สึกผิดและละอาย คือพออยู่ๆในวัดไปแล้วอดไม่ได้เห็นชายที่เคร่งๆแล้วอยากลองเสียหน่อยว่าเขาจะทนเสน่ห์เธอไหวไหม ในระดับของเธอก็จัดได้ว่ามีสติดีและยอมรับตามจริงมากพอที่จะเห็นแม้อาการตั้งใจเล็กๆน้อยๆของตนเช่นชม้ายตา หรือไม่มีอะไรเลยก็เดินด้วยความรู้สึกเป็นเป้าล่อความสนใจของผู้เคร่งในธรรม ธรรมดาผู้หญิงที่เคยถูกจับจ้องมามาก จะสำเนียกรู้ได้ว่ากำลังมีผู้ชายสนใจตนอยู่หรือเปล่า และเป็นการแอบชำเลืองหรือเพ่งเล็งเขม็ง เป็นความสนใจด้วยความชื่นชมหรือเจืออยู่ด้วยราคะ และราคะนั้นถึงขั้นหื่นกระหายหมดรูปหรือว่าเป็นเพียงความวาบหวามแบบอ่อนๆหากทำได้ครั้งหนึ่งก็นึกยินดีและนึกภูมิใจว่าตนแน่ ยิ่งพระที่ขึ้นชื่อว่าปลอดกิเลสเท่าไหร่ยิ่งอยากทำให้สนใจตนมากขึ้นเท่านั้น แต่หากปลูกฝังจิตสำนึกในทางละอายเอาไว้ก่อน ก็จะรู้สึกผิดรุนแรงที่ทำเรื่องไม่งามไม่สมควร หรือบางคนยั่วให้สนใจสำเร็จเห็นพระทำตาหวานใส่ ก็พานเกลียดชังพานสาปแช่งพานสาปส่ง หมดความนับถือไปเลย ไม่เหลือเกียรติให้ต้องเคารพกันอีก และไม่คิดหวนกลับไปทำบุญที่วัดนั้นตลอดชีวิต นี่นับเป็นความขัดแย้งในตัวเองที่น่าปวดหัว ที่กล่าวมาคือหญิงผู้มีสำนึกในธรรมแล้วนะครับ ตั้งใจจะเดินบนเส้นทางสีขาวแน่นอนแล้วยังเจอเรื่องมิติมืดภายในตนเล่นงานให้ย่ำแย่เข้าได้ และผู้หญิงธรรมดาโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ที่เกิดมาพร้อมกับการรับรู้ข่าวข่าวๆเฉาๆของพระล่ะ เท่าที่ทราบแนวโน้มของสาวรุ่นใหม่จะไม่มีความรู้สึกเกี่ยวกับเครื่องแบบที่เหมาะหรือไม่เหมาะกับเขตวัด ถ้าเพิ่งเข้าวัดใหม่ๆหรือนานๆเข้าวัดทีจะนึกไม่ถึงว่าเสื้อยืดและกางเกงรัดรูปที่แต่งกันเป็นปกตินั้น อาจมีความยั่วตายวนใจและรบกวนตบะของพระสงฆ์ได้ง่ายๆแต่จะมีสาวอีกกลุ่มหนึ่งที่จงใจแต่งตัวหวือหวาขัดกับสถานที่ ให้เป็นที่สนใจของคนอื่นไม่ว่าจะพระเณรหรือฆราวาสด้วยกัน เข้าหลักถ้าอยากเด่นต้องทำตัวให้ไม่มีใครเหมือน เขาหลิ่วตาเราอย่าหลิ่วตามเขาแต่งขาวเราต้องแต่งดำผู้หญิงอื่นปกปิดเราต้องเปิดโปง เอาเฉพาะเจตนาอันหนักแน่นข้อนี้นะครับ ถ้าแต่งตัวโป๊เพื่อล่อตาล่อใจเพศตรงข้ามในวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทำด้วยความภาคภูมิใจและไม่สำนึกผิดภายหลัง ผู้หญิงนั้นได้ชื่อว่าเพาะเชื้อแห่งความเป็นธิดาพญามารไว้ในตนแล้ว การทำบุญสร้างความเป็นธิดาพญามารมีหลายระดับถ้าแจกแจงละเอียดยิบคงเป็นปึก ในที่นี้ขอแยกเป็นคร่าวๆให้เห็นภาพง่ายสุดคือ หนึ่ง เมื่อถึงเวลาทำบุญก็ทำด้วยน้ำจิตเลื่อมใส ของที่นำมาถวายเป็นการจัดหาของตนหรือตั้งใจร่วมสวดหรือฟังเทศนาธรรมด้วยอาการสำรวมก็เป็นบุญที่มีกำลังมาก หากเสน่ห์ที่นำมาโปรยในวัดมีกำลังอ่อน แค่ในระดับล่อตาล่อใจ ไม่ถึงขั้นรู้สึกว่าถ้าสึกพระได้ถือว่าเจ๋ง อย่างนี้มีวิบากเป็นกระแสดึงดูดใจ แต่เจือด้วยปัญหาร้อนใจในการคบเพื่อนต่างเพศ เพราะใครๆก็จ้องตาเป็นมันและมักเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ทางเพศเป็นหลัก แต่กว่าจะกอบโกยประโยชน์จากเนื้อหนังไปได้เต็มอิ่ม กว่าจะรู้สึกจืดชืดก็เนิ่นนานแรมปี เมื่อตายไปกำลังของบุญอาจเป็นแรงฉุดขึ้นสวรรค์ ถ้าจิตไม่ผูกพันกับการยั่วยวนคนในวัด ก็จะอยู่ในหมู่เทวดาที่เสวยบุญ รื่นเริงเช้าค่ำตามปกติ แต่หากจิตผูกพันกับการยั่วยวนคนในวัด ก็จะไปอยู่ในหมู่เทวดาฝ่ายมาร มีใจขวางผู้ปรารถนาความหลุดพ้น เห็นใครประพฤติพรหมจรรย์เก่งๆก็อาจทุรนทุรายอยากลองของ เช่นลองมาเข้าฝันแสดงภาพงามวิจิตรล่อใจเสียหน่อย ดูซิว่าจะเผลอหลุดฟอร์มไหม พร่ำละเมอเพ้อพกถึงนางในฝันได้ไหม สอง เมื่อถึงเวลาทำบุญใจก็ยังวอกแวก คอยสังเกตว่ามีใครมองตนไหม เมื่อร่วมสวดมนต์กับคนอื่นก็ไม่ตั้งใจ เมื่อฟังเทศนาธรรมก็ฟุ้งซ่านเรื่องแฟน อย่างเนี้ยเป็นบุญที่มีกำลังอ่อน และเจืออยู่ด้วยราคะ หากเสน่ห์ที่นำมาโปรยในวัดมีกำลังกล้าแข็งถึงขั้นเห็นว่าถ้าสึกพระได้นับเป็นยอดหญิง อย่างเนี้ยมีวิบากเป็นกระแสน่ารังเกียจไม่น่าเข้าใกล้ไม่น่าจับต้องตัวไม่เหม็นแต่ก็เหมือนเหม็นอย่างไรบอกไม่ถูก ผู้ชายเข้ามาด้วยความหน้ามืดสถานเดียวและมักเป็นประเภทที่เสพสมครั้งเดียวแล้วเบื่อทันที อยากทิ้งขว้างเหมือนกระดาษชำระที่ใช้แล้วทันทีแทบไม่มีแก่ใจอยากแตะต้องต่อเว้นแต่รอให้หน้ามืดอีกทีคราวหลัง เมื่อตายไปกำลังของบาปมักรั้งลงต่ำถึงอบายภูมิอาจไปเป็นเปรตจำพวกอสูร ยิ่งถ้าจิตผูกพันกับการยั่วยวนคนในวัดก็จะอยู่ในเขตอสูรกายใจซามชอบเข้าฝันพระหรือชายดีๆแสดงเป็นแต่ภาพลามกจกกระเปรต ล่อให้คิดถึงกามารมณ์ และมักเป็นกามารมณ์ที่ผิดหรือสถานเบา ถ้ามีวาสนาได้กลับมาเป็นมนุษย์ก็อาจมีความต้องการทางเพศสูงอย่างที่เรียกกันในวงเล็บแบบผิดความหมายเดิมวงเล็บปิด ว่าเป็นฮิสทีเรีย อยากมีอะไรกับผู้ชายไม่เลือกหน้าเป็นต้น สิ่งที่ค่อนข้างแน่นอนคือถ้าผู้หญิงเข้าวัดโดยมีใจเจืออยู่ด้วยเรื่องทางเพศ หรือเรื่องเกี่ยวกับการดึงดูดใจชายเกิดใหม่มักจะเป็นหญิงอีก และห่วงเรื่องความดึงดูดใจของตนเป็นที่หนึ่ง จะกระวนกระวายมากถ้ารู้สึกว่าตนเองขาดความดึงดูดใจไม่น่าชม ได้เงินเดือนมามักถมลงไปกับเรื่องความสวยความงามเป็นหลัก ทางที่ดีที่สุดถ้าเริ่มเข้าวัดด้วยใจที่สะอาดไม่มีเจตนาให้พระมาเพ่งพิศตน จะปลอดภัยที่สุดครับ การแต่งกายปกปิดมิดชิดก็เป็นการสะท้อนถึงเจตนาอันดี ผมทราบว่าสุภาพสตรีหลายท่านมีชุดปกติรัดรูปตอนเข้าวัดยากจะหาชุดปกปิดได้เจอ อันเนี้ยขอแนะนำว่า หากทราบแน่ว่าต้องตามที่บ้านไปเข้าวัดประจำก็ควรหาซื้อชุดพิเศษมาเพื่อแสดงเจตนารมณ์อันดีในการเข้าวัดโดยเฉพาะครับ
ต้นเหตุของใครที่ไหนกันสิ่งที่เธอนั้น ต้องเจอ สิ่งที่เธอต้องทุกข์ต้องทนดูไร้เหตุผล ได้แต่โทษฟ้าโทษดาวแต่ในความจริง ที่เป็น ทุกอย่างได้มาเพราะเธอจะร้ายจะดี